มันว่ามีคนมาห้องบอก
อืม
ห้องบอกห้องบอกเซลเร่ เซลเร่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านของลุงต้อยค่ะเราจะมาตามเลขความฝันของลุงต้อยนะคะงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เดี๋ยวเราไป ฟังนะคะความฝันจากลุงต้อยนะได้ข่าวว่าลุงต้อยฝันแล้วนะคะงวดนี้เนาะ
ครับลุงต้อยสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ไอ้นั่นทุกัทุกคนครับ
บ
ครับ
งงงมิงมอมเด้อ
ผม
อืม
อืม
ผมไปแก้พันโมเมนต์
<laughs>
มันนี่พันนะครับพันพันพันแต่แต่มือเมื่อได้โอแหละผมมาพันได้กันนะ
โอ้ฝันต่องวดเลยนะครับ
ฝันต่องวดนะลุงเนาะ
พันตรงเลย
อืม
พันว่ามีคนมาห้องบอก
อืม
ห้องบอกห้องบอกเซลเร่ เซลเร่เก่าเก่าที่ไหม
โอ
อื้ ม
พันพันพันจังจีนะประเด็นนี่ก็เลยพันพันว่ามีผู้หญิงผู้ชายสองคน ก้มนอนนะผม ก้มนอนนะผมนะ เด็กสองคนเด็กเด็กจะคนละเสีย ได้คนละเสีย
อืม
อืม
นอนน้ำนานได้คนละเสียพระเจ้าสองเสียได้คนละเสีย
อืม
เต้นเป็นเต้นกัน บอกเป็นได้คนละเสียเต้นเป็นเป็นบอกเลข บอกเลขสี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
อืมสี่ห้าสาม
อืม
สาม
อันนี้ฝันคืนเดียวกันหรือว่ายังไงครับ
พันกินดีคน
โอ
โอ้คืนเดี้ยวกันฝันสองเรื่องเลย
อืม คืนคืนคืนที่สองแต่งแต่งแต่งมาพันว่าเจ้ามา เจ้าคนจะบอกอีกมันเจ็ดเก้าโอเจ็ดยังหกหกแปดมันมันบอกความจริง
ครับ
อืม
มันเอาความจริง
อ๋อไปออกออมสิน
ออกแปดเลยออกความจริงตรงไหนมันมันหกแปดแปดหก
ครับ
ออกความจริง ออก แปดหกแปดเลย
ครับ
แต่ว่าออกความจริงเอาไปไปไปตีแนวจริงเนี่ยเนาะตรงแนวมูตีเลย
ครับ
แต่ได้หายมันนะหายเจียวเจียวเจียวมาหานะ เจียวมาหาก็ได้หายมัน มึงจะเป็นโจกูตีบัดมึงบอกบอกลูกมึงจะมึงติดบอกติดดีเจ้มาบอกกูบอกเพชร คนคนทั่วประเทศเลยเว้ยบอกมาตามกู
ครับหายเสี่ยวนะ
หายเจียว
อืม
มันก็เลยมันก็เลยบอกว่ามึงอยู่หลายเจียวกูขอโทษขอโทษลูกน้องกูไปเอาเด็กมาลูกน้องมันมันกูไปมา มันบอกว่า
อืม
ไม่ให้กูบอกมึงจึงกูบอกจึงเดี๋ยวเจียว
อ๋อคืองวดก่อนนู้นลูกน้องไปเอามา
ลูกน้องไปมา
แกไม่ได้ไปเอามาเอง
แกไปมาเอง
อ๋อ
อืมในความฝันเนาะ
อืม
อันนี้คือในความฝันเนาะ
อะไรก็มัน
ครับ
แต่ว่ามันมันบอกตัวเดียวเลยบอกตัวเดียว
งวดนี้บอกตัวเดียวเลย
อ๋อ
บอก
วันนี้บอกแล้ว
บอกบอกบอกห้าสาม
หก
ค่ะ
โอ้บอกสามห้า
สาม
บอกสาม
สาม
ห้า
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 อืมบอกสามห้า
สามหาสองตัวหมอ
อ่าสองตัวสามห้ามันบอกสามห้านะ
สามหาอืม
อืมคู่เดียวเลย
อืม
อ่ามันบอกว่ามึงจะบอกมึงจะว่ากูได้เจียว ไปเที่ยวไปซะสามสามเอาสามห้าเพิ่นว่า
อืมสามหาสามก็ได้เนาะลุงเนาะ
อื ม
อืม
เขาบอกลุงว่าอย่าด่าเขาหลายไปซื้อเอาเลยสามห้า
อืมเนี่ย ไปเที่ยวซะ
อืม
สามห้าเพิ่นว่า
อืม
ครับแปลให้เนาะ
แต่ว่าเจ้าของยังว่านั่นแหละมันมันจะเป็นแต่หาสามนะ เออก็เลยเขียนใหม่ แต่ว่า เส้นนี่อันเส้นเกาจีนะเส้นที่เกานะ
ไหนลุงลุงยกมาข้างหน้าก็ได้ครับ
อืม
อ๋อนี่คือเขียนไว้แล้ว
เส้นเกาจีแบบฝันฝันฝันไปฝันไปเฮือนคนก็จะเขียนมันเขียนเป็น
อืมเขียนไว้แล้วเนาะ
ฝันไป ฝันว่าไปหาป้าแต่หลาย
ครับ
เจียงเจียงเจียงที่หกหกสี่เนี่ยเจียงที่หกหกสี่กับกับมาตามเจียงตรงโจ้
ครับ
ไปหาป้าแต่หลายเจียงก็เลย ก็เลย ฝันอีก
ฝันยังอีก
ฝันมา ไปไปเฮือนคนคนวันคนวันที่คนคนวันที่สิบ
ครับ
มันสี่สิบเป็นเป็นเป็นได้ปลาหลายแต่ปลาไปก้องมันในในหน้าหน้าหันเพิ่น
ครับ อืม
ได้เห็นไปบ้านไปเบิ่งบ้านที่เพิ่นบ้านที่เพิ่นเป็นบ้านที่สิบ ตัวก็มันไม่เป็นสิบ เลขมันชอบเลขมันชอบแบบแบบออกตัวเดียบนะ
ครับ
ดันดูดันดันสิบอยู่
เลขมันเคยออกตัวจีบแม่นบ่
อืม
คือลุงก็ เขียนหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งไว้เนาะ
แต่หนึ่งทุนตัวหนึ่งไปแต่แต่มันบ่มาหรอกตัวหนึ่งวันนี้มันต้องมาหนึ่งทุนเลยนะ
ครับ ครับ
ครับ
แต่มันมาเลย
ครับแล้วสี่หกนี่มาจากไหนครับลุง
อืม
จังหวะก็ตีตีตีเก้าทีเลยเก้าทีเลยสิคนคนห้องบอก
เลขเก้ากับเลขหก อืม
อืม
คนห้องบอกโดนดีสิเก้าทีเด้สิเก้าทีเด้คนมา
อื
อืม
ตีกูก็เลย
ม
เวลาจองฟันได้เก้าปุ๊บมันจะเป็นหกหกนะ
อ๋อก็เลยกันไว้เนาะ
ครับ
กันเลยนะ
อืม
ครับ
แต่เอาไปจากนั้นเอาใจเปรียบมัน น้ำน้ำไม่ได้ผมพันพันมาได้เก้าหนึ่งที่มันออกของหนึ่ง
อ๋
อืม
พันมาได้ของหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งบัด
อ
อื
ค่ะ
ม
ไอ้จำมันไม่
ที่วงกลมนี่ก็คือเน้นเลยใช่ไหมคะเป็นตัว
อืม
นั่นน่ะจนจนกับจน
ชอบไหม อ๋อตัว
เน้นเลยเนาะสองคู่
นี่เลย
เน้นๆของลุงต้อย
นะครับ
ตัวนี้มันมันนอนน้ำนกมือขึ้นในเบื้องเลย
นะคะ อ๋อ
อืม
นกมือขึ้นเบื้องเลยเด็กสามารถเด้งจริงเลย
อืมแดง
นกมือขึ้น
ตัวแดงๆเลย
เออโดนเรื่องอะไรโดนสามารถนกมือมึงโดนไรเจ้าโดนไร
อืม
อื
นกมือขึ้นจริง
มแล้วก็สาม
ค่ะ
ๆสามารถมันนี่พอมือมัน
เลข เลขในฝ่ามือ
อ๋อยกมือ
อ๋อเลขเลขขึ้น
แดงๆเลย
ขึ้น
ในฝ่ามือเลย
เออแต่กันในฝ่ามือเลย
อ
โอ
สามา
ื
้
รถนะ
ม
ครับ
ค่ะ
บอกมึงโดนไรเจ้ามันบอกได้
อ
เจ้าจืวงอ่ะมันบอกมึงโดนไรเจ้า
ม
ค่ะ
จวงดามจ้ะ
ครับ
โอ้ของเกียรติแห้งนะ
โมโหเนาะ
โมโหแล้วมันบอกความจริงหรอก
ครับ
อืม
มึงโดนไรเจ้า
แต่งวด งวดนี้เพิ่นไปเอามาเองเนาะ
มันเป็นไปไหม
เสี่ยวไปเอามาเอง
เมื่อเมื่อมึงโดนไรเจ้าพระเจ้านกมือขึ้น นกมือขึ้น
เลขก็โผล่ที่ฝ่ามือเลย
เด็กตามมาตามมาแดงจริงเลย
อืม
โอ้ครับ
ยก ยกมือขึ้นแล้วก็เลขโผล่ที่ฝ่ามือนะคะทุกคนสามห้า
อืม
ครับแล้ว
แต่ว่ากับแม่น้ำกับแม่น้ำแป้มันก็หาสามหาไป
ตัวแดงๆค่ะ
เนาะ
สามห้า
ครับ
ค่ะ
ครับ มือหักหานิ้วเนาะลุงเนาะแต่เลขในมือก็สามห้า
อืม เออไม่สามหา
คันสามตัวก็ ห้า
หา
สามห้า
หาสามหาสามสามหา
อืมครับ
หาสามหา
ค่ะ
ครับอืม
กันแต่
แล้วเลขสามตัวของลุงอะครับ
เจ๊สามกันในเนี้ยกับกับ กับเจ้ากับพวกคุณน้องพวก เจ๊เจ๊สาม เจ้า
สี่ห้าสาม
โอคนมูนะโอคนมู จำโบทุกคนที่สองเจือ คนละเจือ
อืม
ที่ในคุบันนี่เจ้าของที่สี่หนึ่ง
ครับ
อืม ตีสี่
แต่ว่าเขียนว่ามันละโจ
ครับ
อืม
แกก็เลยเขียนเขียนแล้วเอาแต่เอาเขียนแต่แต่ แต่โตแต่โตเจ้าเขาบอกนะแต่
ครับเอาแต่
อืม
มันมันตรงกันกับแต่ในมือเจียว
ครับ
นะ
เอาแต่ตัวเน้นๆเนาะ
เอาตัวต้นนั่นนั่นเลย
ก็คือสี่ห้าสามที่ผู้หญิง
บอก
ฝันฝันว่าผู้หญิงมานอนด้วยเนี่ยก็ยังคงตรงกับสามห้าที่เสี่ยวมาบอก
อืม อืม อืม
อืม
คือพูดง่ายๆว่าคืนเดียวฝันสองเรื่อง
อืม
สองเรื่องแต่เลขมันตรงกัน
อืมตรงนั้น
อืม
ครับ เนี่ย
อืม
สี่ห้าสาม
อืม
สี่ห้าสามกับ
ฝันว่าผู้หญิงมานอนด้วย
อืม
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 แล้วก็
แต่เราว่าเอาอะไรไปแจ้งเรียกฝันเรียกแจ้งฝันมาคนมาหลายสี่สิบเด็กไปหลายเจ้าของกันได้หลายกัน
สามห้านี่คือเสี่ยวมาบอก ครับ
อืม
แต่เขาพาไปบ้างไม่น่าเห็นเขาก็ได้สงสัยก็เลยดันมันออกทิพย์นะ
บ้านเลขที่เขา
เด็กเด็กเออบัตรที่บอกไม่ว่ามันเป็นบัตรที่สิบ
ครับ
ครับ
ดันดันมันดันมันออกทิพย์นะ เคยเป็นนะเคยเป็น
อืม
ครับเลขก็ไม่กี่ตัวนะครับทุกคนเพราะว่าข้างบนนี้คือลุงต้อยกลับให้แล้วนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม อืมกลับมาเลย
ส่วน
กลับมันซื้อหกสี่กี่ลืมเก้าที่
ครับ
กันซื้อหนึ่งศูนย์กี่ลืมศูนย์หนึ่ง
อืม
ครับ
ครับ
ส่วนสี่หกนี่ก็ลุงต้อยก็กลับเป็นสี่เก้าให้แล้วนะครับกลับหัวให้เรียบร้อย
อืมกลับมาเลยนะ อืม
ก็เลยอาจจะดูหลายตัวเนาะแต่จริงๆเลขไม่ไม่เยอะนะครับ
อืม เด็กเด็กมีกับมันมุกับเด็กมีสิบกับสี่หกกับสามห้าเท่านั้น
ครับ
ไปกลมอืม
อืม
มักหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เนาะ
อืม เจ๊เสียมันออก
ครับ
อยู่บ่บกลมเนี่ย
อ๋อ
ตั้งแต่มันออก
ครับ
แล้วสีลุงมักยันบ่ออกมันออกลุงสีบ่มัก
อืม
<laughs>
<laughs> อ่าฝากฝากฝากเป็นแนวทางไว้เนาะลุงเนาะ
อ่ะ
เออพอพอบรรณามบรรณามพอได้ถูกดีนะ
ก็เป็นแนวทางนะคะ
อืม
ไอ้ไอ้เอฟซีอยู่ในช่องตั้งบัตรทุกคนไม่ถูกไม่ได้นะครับเด้อ
ครับ
ครับ
สาธ
ครับ
สาธุครับ
ุนะคะอ่ะนี่ก็เป็นแนวทางของลุงต้อยนะคะเลขฝันนะคะ
ครับ
อ่ะถ้าใครชอบก็สามารถตามนะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ
อืม
สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีโชคลาภนะคะ สวัสดีค่ะ